ดูท่านผู้ชมมาโบกอะไรตรงไฟแดงดูดิ โอ้ทำไมขยันกันแบบนี้ เอาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ดู จุดกวดขันอะไรครับท่านผู้ชมไปดูกัน จุดกวดขันอะไรกันแบบนี้ จุดกวดขันอะไรกันแบบนี้ แบบนี้คือจุดกวดเอาวอบอกกันแล้ว ดูนะ เอาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกัน เราไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายนะ ดูครับท่านผู้ชมเอาแบบนี้เลยนะ เอาทางโค้งแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ เป็น สุ่มเสี่ยงมากเลย ดู เอาแบบนี้เลยนะครับ เป็นไง เนี่ยเวลารถ กลับรถเนี่ย ดูนะ โอ้โห เอาตรง ยูเทิร์นเลยอ่ะ ทางนี้จะเป็นทาง เส้นวิภาวดีรังสิตนะครับที่ เลี้ยวซ้ายเข้ามาคลองหลวงแล้วก็ มุ่งหน้าที่จะเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดไทย ตรงไฟแดงอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แบบนี้เลยนะ เอาตรงเข้ามาตรง เห็นไหม ตรงแยกเลยตรงไฟแดงเลยตัวนี้จะเป็น ที่กลับรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่กลับรถแล้วก็ เอาแบบตรงนี้ เช่นเคยนะครับเข้าไปชำระที่ในตู้นะครับ ปกติเช่นเคยนะครับ ปกติเช่นเคยนะครับเข้าไป ชำระที่ในตู้เลยนะครับท่านผู้ชม มันสุ่มเสี่ยงมากเลยในการเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าเป็นทาง กลับรถ สุ่มเสี่ยงมากเลยครับ เพราะว่า มันเป็นทางกลับรถแบบนี้ เนี่ยในการเรียกตรวจไป เห็นไหม สุ่มเสี่ยงมากแบบนี้อันตรายมากเลย ผู้หลักผู้ใหญ่นี่ท่านได้ลงมามองหรือเปล่าหรือว่า นั่งเฉยๆ ดูนะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้มาก้าวก่ายไม่ได้อะไรนะผมอยู่ตรงฟุตบาทนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมองเห็น ในเมื่อคำสั่งท่านบอกว่า ห้ามตั้งทางร่วมทางแยกนี่ ทางร่วมหรือทางแยกหรือไฟแดงหรืออะไรกันเนี่ย แล้วก็พอโดนใบสั่งปุ๊บก็ ประชาชนให้เข้าไปชำระที่ตู้ อยู่ไหน อยู่เส้นคลองหลวงครับพี่หนุ่ม ตรงไฟแดงเลยพี่ ทางเข้าตลาดไทยครับเส้นคลองหลวงที่จะ เลี้ยวเข้าตลาดไทยเลยครับ แบบนี้เลยครับ ตรงทางเข้าตลาดไทยครับเส้นคลองหลวงครับใต้สะพานตรงไฟแดงเลยครับเนี่ย เวลาโบก จะเป็นแบบนี้เลยครับ เราไม่เข้าไปข้างในหรอก เนี่ย เอาแบบนี้เลยนะ เนี่ยเป็นที่กลับรถเลยนะครับ เนี่ยพอได้ใบสั่งปุ๊บก็จะให้เข้าไปชำระที่ในตู้เลย ปกติเช่นเคยนะครับ พนักงานสอบสวนไม่มีครับ เอาคอมแล้ว ในการตั้งจุดตรวจเนี่ยการชำระ ค่าปรับเนี่ย ท่านได้ลงบันทึกประจำวันไหมนะครับ วันนี้มีตลาดนัดพฤหัสรถก็เลยเยอะหน่อย อ๋อ มันเป็นปกติครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทุกสายตา มองมาที่ผมแล้วทุกตอนนี้ ตรงสามแยกไฟแดงเลยนะครับ ตรงสามแยกไฟแดงเลยครับ ป้ายเป้ยไม่ต้องสนใจเลยครับ ป้ายเป้ย พอประชาชนได้ใบสั่งปุ๊บก็เดินเข้าตู้เลยครับ ได้ใบสั่งเดินเข้าตู้คนละใบคนละใบ นี่เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ด่านอะไรไม่รู้เลยครับว่าด่านอะไร ป้ายไม่มีบอกเลยครับ น่าจะเป็นจราจร ป้ายไม่มีบอกอ้าวไม่ทำงานกันแล้ว ยืนอย่างเดียวเลยทีนี้ เมื่อกี้ยังโบกรถอยู่เลย ตอนนี้เริ่มยืนแล้วตอนนี้ เริ่มยืนแล้วไม่ทำงานแล้วตอนนี้ ผมไม่ข้ามไปฝั่งโน้นหรอก กำลัง ต้องถ่ายภาพทั้งหมด ไปเข้าสภา ก็ ฝากทีมสสนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม มันไม่มีอะไรหรอกเพราะว่าถ้าในเมื่อท่านจะตั้งทำไมท่านไม่ทำให้มันถูกต้อง แล้วก็มายืน ดักแบบนี้ผมว่ามันไม่สมควร ภาพพจน์ตอนนี้ของ สำนักงานตำรวจยิ่ง ไม่ ค่อยดีอยู่ด้วยแล้วยิ่งท่านพากันมาทำกันแบบนี้นะครับ ยิ่งทำให้องค์กรของท่านน่ะ ยิ่งประชาชนยิ่งมองไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม ป้ายเปยไม่ต้องสนใจนะครับ กล้องแบบเรียลไทม์ไม่ต้องสนใจนะครับ คำสั่ง ผู้บังคับบัญชาของท่านน่ะลงมาไม่ถึงนะครับสภ.คลองหลวงนะครับ รถเยอะอยู่ทีเล็กรถเยอะอยู่ รถกำลัง วิ่งอยู่ เนี่ยมอง เนี่ยมัน ภาพพจน์ผมว่าไม่ค่อยดีนะผมว่า ในการมาตั้งจุดแบบนี้ ตรงกับรถพอดีอย่างเงี้ยผมว่าภาพพจน์มัน ไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ แล้วก็ไม่มี การแก้ไขอะไรเลยนะครับท่านผู้ชม ก็คือว่าปล่อยปละละเลยเลยอ่ะ ไม่มีการแก้ไขเลยอ่ะ เดี๋ยวภาพพจน์อย่างเงี้ยมันจะดีไปได้ไงภาพพจน์นะ เพราะว่าคำสั่งมาไม่ถึงอ่ะ คำสั่งทางร่วมทางแยกตรงไฟดอกไฟแดงเนี่ย บอกห้ามตั้งมันสุ่มเสี่ยงอาจก่อให้เกิดอันตรายเงี้ย มันมาไม่ถึงสภ.คลองหลวงอ่ะ หรือว่ามันมานั่งรถมาแต่ว่ายังไม่ถึงหรือเปล่าแวะปั๊มข้างทางหรือเปล่า ข้างในเรารู้อยู่ว่าประชาชนได้ใบสั่งเข้าไปแล้วก็ ชำระตรงตู้เลย เห็นไหมป้ายจะอยู่บน นี่พอดีเลย ป้ายจะอยู่ตรงบนรถกระบะ ไม่มีอะไรเลย เนี่ยตรงไฟแดงเลยครับ เราเข้าไปตรงนั้นปะ เราเข้าไปตรงนั้นปะ ไปดูได้ป้ายคืออะไร เนี่ยป้ายท้ายรถอ่ะ ใครเป็นผู้ควบคุมด่าน
ไม่คือหลุดคุณก็ไลฟ์สดนะครับ ครับ
เนี่ยครับผมมีอะไรสอบถามนะครับ
นี่มันจุดอะไรครับท่าน
ไอ้
จุดตรวจนี่แหละครับจุดตรวจวินัยจราจร
ไม่
จุดกวด
ไอ้แล้วเปรียบเทียบปรับไม่มี
ไม่มีหรอกครับไม่มีมีแต่เอามาลง
ที่ไม่
PDF ข้อมูลก็ต้องมาลงให้เขาเขาจะได้เก็บข้อมูลผลในการเอาไปปรับเอง ปรับทางธนาคารก็ได้
เอาทีนี้ไป น่าจะไปเสร็จไม่ใช่เหรอที่ไปเดียว
เอามาลง PDF คอมมันต้องลงทันทีถ้าเกิดเขาอยากจะปรับทันทีอ่ะ เขาก็จะได้ปรับธนาคารไปเลย
นี่ที่ปรับไปได้ลงคดีเทียบปรับ
ลงหมดครับมีเลข
แรมเขาบอกว่าลงหมดครับ <laughs> ก็ครับ
ไม่การเปรียบเทียบมัน
คือตัวเขาเองเนี่ยเขาสามารถปรับทางธนาคารได้ครับคือกว่าจะเลิกจ่ายเนี่ยนะครับ กว่าจะไปลงข้อมูลแต่จะมีคนที่ประสงค์ที่จะปรับทางธนาคารก็ให้เขาจัดการได้เลยแต่ถ้าข้อมูลยังไม่ได้ลงในระบบมันจะปรับธนาคารไม่ได้ นะ
เดี๋ยวเราลองโทรหาผู้บังคับการดู
ขอพื้นที่เจ้าหน้าที่ ทำงานหน่อยนะครับ
ครับครับ
ขออนุญาตพี่ถ้าพี่เดินบนถนนนะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เจ้าหน้าที่ใช้ทำงานเนาะ ขออนุญาตเอาเดินจะเดินดูเดินบนถนนเลยดูป่ะ
ไม่ตรงนี้มันปกติอยู่แล้วพี่
ปกติยังไงอ่ะ
โทรหาผู้การผู้การก็ไม่รับโทรศัพท์ก็จะสอบถามมัน
ลุก
จุดกวดขันวินัยจราจรทำไมอยู่ตรงไฟแดง
ตรงนั้น กัน เขา ถ้ามันถ่ายเขาให้ถ่าย เขาเลิกแล้วครับน่าจะเลิกแล้ว
ไอ้ เขาชำระ กับคอม ชำระกับคอมได้ใบสั่งมาแล้วก็ชำระกับคอม
เขาทำละ ค่ะ
แต่เราไม่รู้ว่ามี ได้ลงบันทึกประจำวันไหมไม่น่าลง
เนี่ยมันก็เลยไม่รู้ไงครับอาจารย์ ว่าเขาได้ทำตามขั้นตอนไหมตรงนั้น ใช่ครับ ข้อมูลตรงนั้นเนี่ยครับว่ามี
กำลังโทรหาผู้การอยู่ว่าได้ขออนุญาตท่านไหมนะครับท่านผู้ชม
ทีนี้ที่เรา
แปลกนะเวลาโทรหาผู้หลักผู้ใหญ่นี่ โทรศัพท์นี่ไม่ค่อยติด
ตรงนี้ก็ยัง
เบอร์ปลอม เดินบนฟุตบาทครับผมเดินบนฟุตบาท โทรหาเบอร์ผู้บังคับการโทรยังไงก็ไม่โทรติดแต่ไม่มีคนรับ
เดี๋ยวมีคลิป
ดู
เอ้า
เหรอครับผู้การ
ครับครับผม
ครับผมไม่พอดีผม ไอ้หนุ่มอุบลคนตะเวนข่าวผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยวครับ ไอ้
อ๋อครับผม
ไอ้
ครับตอนนี้ไม่ใช่หมายถึงผู้การนนทบุรีครับ
อ๋อตอนนี้ผู้การไปอยู่ชลบุรีเหรอครับ
ผู้การติดธุระอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวผมนำเรียนนายครับเป็นจากไหนโทรมานะครับ
อ๋อข่าวตำรวจและท่องเที่ยวครับ
ข่าวตำรวจและท่องเที่ยวชื่อคุณอะไรครับ
ธนงพิศวงครับ
ธนงใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อข่าวตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
ครับผมพอดีจะสอบถามไอ้ผู้
บอกเรื่องอะไร
พอดีจะสอบถามผู้การนะว่า จุดไอ้ใต้ ตรงไฟแดงทางเข้าตลาดไทยนะครับ เจ้าหน้าที่มาดักจับไปประชาชนเนี่ยได้ขออนุญาตไหมครับได้ขออนุญาตในการตั้งจุดตรวจไหมครับ
ตรงไหนนะครับ ตรงไหน
ตรงไฟแดงนะครับไฟแดงที่จะเลี้ยวเข้าตลาดไทยนะครับเส้นคลองหลวงครับ
ตลาดไทย คลองหลวง
ครับผม
ปทุมธานีเหรอครับ
ครับผมปทุมธานีครับ
อ๋ออันนี้ผู้การนนทบุรีนะครับ
ผู้การนนท์เหรอครับ เอา
อันนี้เบอร์ผู้การนนทบุรีนะครับ
อ้าวเลยครับเพราะว่ามันมีเป็น เบอร์ที่อยู่ป้ายอ่ะเป็นเบอร์นี้เลยครับผมก็เลยโทรไปสอบถามนะครับ
ไม่น่าใช่ครับผมว่าไม่น่าใช่แล้ว
อ้าวไม่ใช่แล้วเหรอครับ
ถ้าจากปทุมธานีนี่คนละท้องที่แล้วครับ
อ๋อปทุมกับคลองหลวงนี่คนละท้องที่เหรอครับ
ปทุมกับนนทบุรีคนละที่กันครับ
อ๋อ ครับครับครับ
ครับผม
งั้นขอโทษขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม เนี่ย เบอร์ไม่ใช่
นะ
เป็นเบอร์ผู้การนนทบุรี
เบอร์ผู้การไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ เนี่ย ไอ้ที่บอกว่าเบอร์ผู้การที่ตั้งไว้
พอดีสอบถามเบอร์ที่อยู่ในป้ายนะครับเป็นเบอร์ผู้การของนนทบุรีไม่ใช่ของปทุมนะครับ ซึ่งเป็นเบอร์ผิดนะครับ เนี่ยอย่างนี้มัน โปร่งใสแต่ตรวจสอบไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ว่าขนาดเบอร์ผู้การนะพวกท่านยังใส่ผิดเลย แล้วประชาชนจะ เป็นยังไงเราไปดู ขนาดเบอร์ผู้การพวกท่านยังไม่เอาเบอร์จริงใส่กันเลย ยังเบอร์ คนอื่นเลย เป็นเบอร์ผู้การของนนทบุรี ก็ สวัสดีครับพี่แจ็คสวัสดีครับน้องเล็ก สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม อยู่ตรงไฟ แดงที่จะเลี้ยวเข้าตลาดไทยครับ วันนี้ก็แยกย้ายกันแล้วครับ ก็ผม แล้วก็พี่ชัยนรงค์ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมกันวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ